จะมาเล่นเกมกันในบ้านเรา
คีรินเดี๋ยวขอดูก่อนเหลือซี่ไหนบ้าง เหลือซี่นี้1 2 3ใช่ไหม
3
เอเดนโดนแน่
โดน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 
โดนแน่
เดี๋ยว
อุ้ยไนร่าเก่งจังเลย
นี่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 
กินน้ำสิลูกกินน้ำกินน้ำ
ไม่ร้องไม่ร้อง
มาแล้ว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเด็กๆสวัสดีกันยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรเราออกบ้านไม่ได้เป็นช่วงอะไร โควิด -19 ออกไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นเกมกันในบ้านเรา เกมวันนี้บอกเลยว่าง่ายมากอยู่ที่ดวงดวงแปลว่าอะไร
ดวงดาว
ดวงดาวดวงแปลว่าอะไร
ดวงดาว อะไร
ดวงดาว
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 ไม่ใช่ไม่ใช่ดวงดาว
ไม่ใช่ ดวงแปลว่าโชค
ดวงแปลว่าโชคดี อยู่ที่ว่าเราจะโชคดีหรือโชคอะไร
โชคร้าย
ใครคิดว่าตัวเองโชคดีบ้าง
เอเ
ล่าล่ะโชคดีหรือเปล่า
เดี๋ยวขาย
โชคร้ายเหรอวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครโชคดีหรือโชคร้าย
อันนี้คือ
ชื่อว่าเกมอะไร
ตัว
จระเข้หนีบนิ้วจระเข้งับนิ้ว
โอเค
อันนี้จระเข้เหรอลูก
ง่ายมากเลยคือ
จระเข้กดพักฟัน
ฟันแล้วยังไงอะกดฟันแล้วยังไง
ไหน
กดฟันได้ ถ้าใครโดนงับโชคร้าย
ถ้าโชคร้ายแปลว่าจะโดนทำอะไร
ทำโทษ
โอ้ย
ตัดมือตัดมือ
ตัดมือเลยเหรอ
ถึงกับตัดมือ
เราจะเล่นเป็นคู่คู่คู่เอาใครอยู่ทีมหมามีก่อน
เอเดน
โอเค
ใครจะอยู่กับดาดา
ใครไนล่า
ไนล่าแล้วคีรินจะเลือกใคร
คิรินมีสิทธิ์เลือกแล้วระหว่างพี่ติ๊กกับพี่จำ
พี่จ๋า
พี่จ๋า นะ ถ้าโดนทำโทษเราจะโดนทั้งคู่เป็นทีม เราจะมาก่อนเลยท่อง
โอมไม่ต้องทน
บทสวด ท่องบทสวดโอมจงโชคดีขอให้มั่งมี
ดังๆ
เป็นสี
ดังๆ
เป็นสี
แก่เรา
แก่เรา
โอ้ เพียงเอาเพียงเดี๋ยวเพียงก่อนนี่ แล้วดิโอ้ เพียงไปเลย
เอเดนโดนแน่
โดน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 
โดนแน่ โดนแน่ โอมจนโชคดี
ผมจงโชคดี
ขอให้มั่งมี
อีกแล้วเหรอคะ อีกแล้วเหรอคะ
คาถาเดียวกันรอดนะลูก
ยัง ขอให้มั่งมี ไม่ให้ไนล่า
ไม่ไหนล่ะ
โดนหนีบ
เฮ้ยเฮ้ย คีริน คู่เราแล้วเรามีคาถาไหม
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีเหรอ
โอ๊ยใจเย็นๆโอ๊
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้
ย
เขาแบบมั่นใจมากเลยโอมจงโชคร้าย
โอ้ อะไรไม่ต้องคาถาหรอ
นี่
ไม่ต้องก็ได้
กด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 ไปเลยไปเดนดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ท่องคาถาไง
ท่องคาถา
ไม่ท่องคาถาไม่ให้เป่าหัวไงเรียบร้อยเลย
แรกคือกินน้ำมะนาวหนึ่งลูก
โอ้
รอดรอด ไม่โดน ว้าย
หวานมาก
มันหวานใช่ไหม
เอาไป ชนแก้ว
มะนาวต้นนี้ที่เราบีบเนี่ยมันมีวิตามินเยอะมากนะเพราะว่าเราปลูกหลังกรงหมา
ระวังบุ้ง
แล้วเวลาเราล้างอ่ะมันฉีดออกไปเลย
อร่อยมากเอเดนอร่อยมากเชื่อหมามีกรึบเข้าไปทีเดียวเลย
กึบทีเดียวเลยกินทีเดียวหมดสิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
เป็นยังไง
ตะกี้มามีเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตาต่อไปพวกเราเริ่มก่อน
นะ
ตอนนี้มันเชื่องแล้วมันเชื่องแล้วเราลูบมันได้
กดเลย จิลินเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เราจะโดน มันก็สวยน่ารักนะ
อาคิรินกด กด
โอ้ย
เอเดนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอากดเลยไหมกดเลยไหมหรือท่องก่อน
เราอะ ท่องก่อน
ต้อง
อ๋อ
ซาบุโก ภาษาจระเข้ซาบุโก โซบะโต
ผม
จระเข้คุ
อันนี้คือถ้าไข่แพ้คือแบบน้องแค่คือ
เร็ว ปลอดภัยเพียง
เฮ้ย
งับแน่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 
โอ้ยฉันจะดีใจมาก ดีใจมากโอ้ย
นี่วิธีสวดให้เข้ต้องอย่างนี้สวดอย่างนี้เห็นไหม อย่างนี้นะพี่เคจ๊ะพี่เคจ๋า จงอย่างงับไนล่านะจ๊ะ ไปงับคีรินหรืองับเอเดนปล่อยไนล่าเอาไว้เฉยๆสาธุ
ขอให้ไนล่าโดนจับ
เอาเลยไนล่าเร็ว เอาเลยไนล่าเร็ว
คีรินเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอาแล้ว
เรามีคาถาเจ้าชาละวันน้อย
เจ้าชาละวันน้อย
ข้าเป็นไก่ทอง
ข้าเป็นไก่ทอง
ขอให้เจ้าอย่างงับข้า อ้า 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 เห็นไหมเรียบร้อยตาย
ทำไมก็กดแบบมั่นใจจังเลยเอเดนเอเดนเหลืออยู่8ซี่
รอดไหม
รอด
รอดไหม
รอด
3 4รอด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 
จริงป่ะเด่น
หนึ่ง
อันนี้
โอเคหนึ่งสองสาม
โดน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  โดนโดนโดน
ขอน้ำหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มัน
ถ้าเกิดว่าลินรอดนี่
โอ๊ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาจริงเราต้องโดนแหละเอาเหอะเกมจะได้จบเราเป็นแบบฮีโร่เลยมาปกป้องเขาเอาเลย เดี๋ยวเราจะเอานิ้วมาประกบกันเอาแล้วนะเอาแล้วนะหนึ่ง
งับ
สอง
งับ
สาม
งับงับงับ
โอ้ยตาย อ่ะไงล่ะอันในก็ได้อันในนั่นแหละไอ้ข้างในอ่ะ อันนี้นะอันนี้นะ
คีรินเดี๋ยวขอดูก่อนเหลือซี่ไหนบ้างเหลือซี่นี้หนึ่งสองสามใช่ไหม พี่ไปถอนฟันซี่นี้มาแล้วรับรองซี่นี้ไม่เจ็บแน่นอนเชื่อพี่เชื่อไหมเชื่อไหม
คือถ้าเอเดน เอเดน ไนล่าถ้าเอเดนเขากดได้แล้วมันไม่งับ เราแพ้นะ
โดนลงโทษเลยนะ โดนลงโทษเลยนะโดนลงโทษเลยนะ
เราต้องพยายามลุ้นให้เอเดนโดนงับให้ได้
มันมีซ้ายกับขวาหนูจะเอาซ้ายหรือเอาขวา
เอาขวา
ใครมันยกมือขวาย
กมือขวาขึ้นสิ
1 2 3ยกขวา
ยก
ไม่ทีมเราก็ทีมเขามีแค่นี้ลูก1 2
กดเลย กดเลย
งับ เสียวเสียวเฮ้ย
มันไม่ได้เจ็บลงมันไม่ได้เจ็บ
เราเลือกแล้ว1 2 3
งับงับ ตายแล้ว
เอาแล้วนะไนล่ามา ใช่ไหม
ถ้ามันไม่ลงอ่ะถ้ามันไม่ลงอ่ะ
ป๊าป๊ามาดูกัน
นี่
เอาบทลงโทษมาเอาบทลงโทษมา
มาดูกันว่ามันคืออะไร
อันนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรไนล่า
สมุนไพรไทยโลไทยโล เดี๋ยวด้าใส่ให้
ยิ่งเอาเปลือกออกยิ่งขมเลยใช่ไหม
เคี้ยว
อุ้ยไนล่าเก่งจังเลย
เคี้ยวนี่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 
เอาเข้าไปในใกล้ลึกๆสิ
อมเลย
เก่งมากเฮ้ยอร่อย
เป็นยังไง
รสชาติ
รสชาติเป็นยังไง
เริ่มรู้สึกแล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว
เป็นยังไง กินน้ำสิลูกกินน้ำกินน้ำ
มาเกมสุดท้ายนะเราจะเพิ่มความ advance เข้ามาหน่อยนะอย่างตะกี้นี้คือทีมละ1ซี่ตอนนี้เราจะเพิ่มทีมละ2ซี่พร้อมๆกันไปเลย
โอเค
เริ่มจากคีรินคีริน
แต่จะบอกว่านี่ว่านี่ว่าเนี่ย
เอ้า เริ่มจากคีริน
แต่จะบอกว่านี่ว่านี่ว่านี่ว่าเนี่ย
เอ้า โดนแล้ว
เอาลิ้น ลิ้นให้มันตาย
เรียบร้อย
ลิ้น กดแบบมั่นใจมาก
ใครโดนเอเดนไงล่ะ
คีริน
บทลงโทษก็คือแต่งหน้า
เสียใจที่คีรินโดน
เอาไนล่าจะแต่งใครก่อน พี่จ๋านั้นเดี๋ยวเราแต่งคีริน
ไม่ต้องแต่งลิ้นหรอก
เดี๋ยวจะใส่หนวด
แค่นี้ก็รอแล้วค่ะ
เฮ้ย
มาดู
นวดนวด
ตาแล้วก็กดตา
ทำธรรมดา
ไนล่าเอา
เอาปาก
สวยๆนะคะ ไนล่า ไนล่า
อะไรเล่น
เสียใจ
แมวเหรอคะน่ารักนะ รอพี่ลินรอ
โอ้ย
โอ้ยอะไร
น่ารักแล้วน่ารักน้องแต่งให้
ในเมื่อสักครู่นี้มันแบบแป๊บเดียวมากเดี๋ยวเราเล่นกันอีกสักเกมหนึ่งดีกว่า
ไม่เอาแล้วแค่นี้ก็เจ็บแล้วนะ
พวกเราก่อนพี่ล่าโอ้
มาได้
จะเล่นจะไปล้างเล่นรำคาญ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
มันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วมันเหลือเกมเดียวเองแล้วอันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรคีริน
กินดูหน้าพี่ก่อน
คีรินอยู่เนี่ยห่วงรอมากเครียด
ยังไม่ได้ห่วงหรอก
แล้วมันเอาทำไมมันเป็นอะไรลง
เลยรำคาญหยิบกรรไกรมาหยิบกรรไกรมา
หยิบมาทำไม
พี่เต๋อ
จะเอามาลบ
กรรไกรเอามา
ไม่จะไปลบ
เดี๋ยวให้ไป
มานี่ก่อนมานี่ก่อน โอเคโอเคโอเคนั้นเราไม่เล่นแล้วเรามา bye bye พี่ๆก่อนดีกว่า
จบ
bye bye
จบเกมจบ
เอาว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับขอบคุณมากๆนะก็ช่วงโควิดแบบนี้นะ ก็พยายามอย่าออกจากบ้านกันถ้าต้องออกจริงๆก็แบบดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
หาอะไรเล่นสนุกสนุกนะคะในบ้านแบบนี้นะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
เลือกเกมแบบเลือกเกมที่เด็กๆเนี่ยเครียด
สร้างสรรค์
อันนี้มันเกมเครียดๆอ่ะ
เครียดมาก
ทำไมไม่เอาพวกเกมหมาป่าอะไรมาให้เด็กเล่นกันไม่เครียดอันนี้เกมกดอย่างเงี้ย
เครียด